สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้มีการลงมติผ่านร่างกฎหมายที่ระบุให้บริษัท ByteDance ByteDance ขายกิจการแอปพลิเคชัน เชื่อมโยงสื่อสังคมดัง TikTok ภายในระยะเวลา หก เดือนมิฉะนั้นจะมีการแบนการใช้งาน TikTok ในประเทศสหรัฐอเมริกา กิจการนี้ถูกพิจารณาว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ เนื่องจาก TikTok ถูกควบคุมโดยรัฐบาลจีน และมีความเกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ได้มากเกินไป การลงมตินี้ผ่านไปด้วยคะแนนเสียง สามร้อยห้าสิบสอง คะแนนเทียบกับ หกสิบห้า คะแนนก่อนที่จะส่งต่อไปยังวุฒิสภาเพื่อพิจารณาต่อไป มีสมาชิกรัฐสภาสหรัฐเห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ ซึ่งพิจารณาว่า TikTok เป็นอันตรายต่อความมั่นคง เนื่องจากการควบคุมของรัฐบาลจีน โดยประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาพร้อมที่จะลงนามในร่างกฎหมายนี้ หากมีการอนุมัติจากสภาคองเกรส อย่างไรก็ตาม ByteDance เคยประกาศว่ามูลค่าของ TikTok มีอยู่ที่ สองจุดหกแปด แสนล้านดอลลาร์ ประมาณ เก้าจุดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งทำให้มีการคาดการณ์ว่าบริษัทอาจจะไม่ยอมขายหรือหากขายก็ไม่น่าจะมีผู้สนใจที่จะเข้ามาซื้อกิจการในราคาดังกล่าวได้